ใช้เกี่ยวกับการเงินอีกมากมาย แจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน อันเนี้ย เขาก็ไม่ให้นำออกแล้วเขาก็พิมพ์ใหม่ว่าให้นำออกได้ หนูยังไม่ส่งให้ในกลุ่มเลย คือบางเรื่องอะ เราอ่านให้รู้คร่าวๆก็พอแล้ว ทุกคนคือพอรู้มากก็มากเรื่องอีกแหละ ใช่ไหม หนูก็เอาแค่พูดให้ฟังอย่างนี้ก็ถือว่าลึกเยอะแหละ เยอะกว่าสายอื่นๆที่เขา ไม่มีข้อมูลไม่มีข้อความอะไรให้คุณได้อ่านได้รู้ได้อะไรเลยรอเงินอย่างเดียวรอเงินอย่างเดียว อันนี้นะคะ หนูก็เลยอยากบอกทุกคนว่ารักษาผลประโยชน์ของแต่ละตัวเอง ตอนนี้เขาก็กำลังดูความเคลื่อนไหว ของแต่ละสาย ไม่ว่าจะเป็นหัวกระจายก็ดีเจ้าของรหัสก็ดี ถึงแม้คุณเป็นเจ้าของรหัสในมีชื่อ สมมุติว่า298คนคนนั้นอยู่ในรหัส298ก็ดี ถ้า ทำตัวผิดในระบบเขา เขาก็บล็อกเงินได้ อันนี้ยังอยู่ในขั้นตอนแบบนั้นอยู่เลย สมมุติว่ารหัสนั้นเขามีในสายอยู่ มีคนคุมเงินตั้ง30คนหรืออะไร พวกนั้นก็จะโดนไปด้วย รอชะลอการเงินที่จะได้รับส่งต่อ อันนี้คืออยากให้ทราบเหตุว่า มันเป็นหลายขั้นตอนไง มันเป็นก้างปลาระบบเหมือนก้างปลา ก้างปลาก็คือหัวปลาคืออะไร มาแล้วก็มีก้างซ้ายขวา ก็คือรหัสแต่ละคนแต่ละไอเนี้ย อันนี้มาจากตรงไหนอะไรเนี่ยแต่จริงๆเมนตรงก็คือบัญชีรับตรงนี่ยังมาเป็นก้างปลาเลย เมนก็คือ01กับ02รหัส นะ298186นี่เป็นระบบก้างปลาหมดเลย เนี่ยคุณนึกถึงปลาตัวหนึ่งไงมันเป็นระบบแบบนั้นหมดเลย มันเลยต้องต่อรอเอกสารทั้งหมด เนี่ยกว่าจะเป็นได้ปลาตัวหนึ่ง คือแบบนั้นระบบก็ต้องรอ ว่าอันนี้ยังไม่เสร็จอันนี้หน้างานอันนี้ คือมันต้องทีเดียวหมดเลย เหมือนว่าบัญชีผู้ใหญ่เนี่ยที่เขามี298186หรือ0102อะไรเนี่ยเขาจะเป็นใช้ระบบบัญชีลิงก์ไว้เพื่อรอเงินเข้ามา แล้วก็ถึงจะมาพอเขาอนุญาตปลดลิงก์นั่นเงินเข้าบัญชีอยู่แล้ว ที่เขาบอกเงินเข้าแล้วเข้าแล้ว ใช่ยอดเขาโชว์แล้วเขารู้แล้วว่าเงินเขาได้เท่าไหร่ ก็แต่เขาไม่อนุญาตมาการเปิดโปรมาอะไรมาขายอะไรไม่มีแล้วนะเพราะว่าหยุดหมดแล้วค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ เขาก็กำลังดูว่า สายไหน ทีมไหนโซนไหน ที่เปิดกันให้หึ่มหึ่มนั่นแหละ เขากำลังจ้องตรงนี้อยู่ ก็เขานิ่งเพื่อรอจับว่า ใครที่ยังไม่หยุด นะ เนี่ย ก็เลยอยากให้ทุกคนรู้ว่า งานตรงเนี้ย มันเป็นระบบแบบนั้น นะแต่ที่เราอยู่ตรงนี้เล่าให้ฟังว่าที่เรายังไม่เสร็จอะเพราะยังตกหล่นอยู่20กว่าคนเอกสาร ที่เขาทำส่งกันไปเคลียร์เอกสารของแต่ละคน ไม่ใช่ของพวกเรานะที่ตกหล่นหมายถึงหัวกระจาย ที่เขาทำแล้วชื่อตกหล่นเช็คแล้วว่าโอเคทำแล้วส่งแล้ว ชื่อกลับมาอีกรอบนึงก็มีการตกหล่นเขาก็ต้องส่งชื่อไปใหม่ ทำใหม่เพราะเหมือนสมมุติว่า อำเภอทำชื่อในครอบครัวคนนี้ตกหล่น เมื่ออำเภอคนนี้ทำชื่อตกหล่นปุ๊บ อำเภอต้องรับผิดชอบที่จะต้องทำเรื่องให้เขามีชื่อเหมือนเดิมนึกออกไหม แล้วก็อีกเรื่องที่จะเล่าให้ฟังใบคุ้มครองเงินเหมือนกันใบคุ้มครองเงินเปรียบเหมือนโฉนดสมมุติว่าหนูจัดสรรที่ดินโครงการนี้เป็นการจัดสรรที่ดินอ้าวเรียกกฤษณมนปทุมหรือว่าวีระอ้าวมาทำโฉนดนะที่ดินแปลงนี้ที่คุณได้กรรมสิทธิ์ก็คือทำใบคุ้มครองเงินหรือทำใบกระจายเงินเปรียบเทียบให้ฟัง แต่มีบางคนโอ้ยไม่ทำฉันไม่นี่ยังไม่พร้อมไม่มีเงินค่าใช้จ่ายที่จะเดินเรื่องทำโฉนดสปก.หรืออะไรก็แล้วแต่ฉันไม่พร้อมไม่ทำดีกว่า ใบคุ้มครองเงินคุณก็จะไม่ได้รับสิทธิ์การใช้เงินใน เงินในกองนี้ในเงินส่วนนี้ นะคะ เปรียบเทียบเหมือนกันคนที่มีใบคุ้มครองเงินก็เหมือนคนที่ได้รับโฉนดแล้ว คุณก็มีเอกสารสิทธิ์ในที่ดินที่คุณทำกินได้ตลอดชีวิตตลอดครอบครัวตลอดลูกหลานคุณตกทอดได้เลยนี่คือเปรียบให้เห็นชัดๆเลย ความหมายแบบนั้นเลยที่เขาทำใบคุ้มครองเงินใบกระจายเงินนี่คือความหมายแบบนี้แต่ถ้าผู้หนึ่งผู้ใดเขาบอกว่าคุณออกทำโฉนดนะโซนนี้อย่างนี้คุณไม่ทำ ฉันอยู่อย่างนี้แหละไม่มีสิทธิ์ที่ทำกินก็ไม่เป็นไรแต่ฉันอยู่ได้เป็นที่ดินที่ว่าไอ้พวก อะไรวะ ไม่มีเอกสารสิทธิ์อ่ะ พอถึงเวลาก็ ต้องถอนเงินสดโอนให้กันนี่นู่นนี่พอคุณมีปัญหาที่หลังก็ไม่มีใครช่วยได้ นี่คือความหมายที่เขาออกให้ ทุกคนทำใบคุ้มครองเงินแต่บางคน ก็ไม่รู้บางคนก็ไม่ได้ทำบางคนก็บอกเฮ้ยค่าใช้จ่ายฉันไม่มีฉันไม่พร้อมก็นี่แหละเหตุผล เหมือนที่ทุกคนเขาจัดสรรที่ดินอ้าวสหกรณ์นิคมท่าแซะ ค่าใช้จ่ายอย่างนี้อย่างนี้นะให้คุณมาเดินเรื่องและเอกสารของคุณคุณได้มีที่40ไร่กี่ไร่กี่ไร่เอกสารสิทธิ์ตรงนี้เป็นชื่อนามสกุลของคุณมีสิทธิ์มีเสียงมีอะไรในอนาคตไม่มีปัญหา แต่ไม่มีใครมาโกงมาอะไรคุณได้แต่พอเขาให้ทำแบบนั้นคุณไม่ทำคุณบอกไม่พร้อมคุณไม่มีเงิน แต่พอเวลาเงินเขาออกแล้วหรือเขาเนี่ยทำเรื่องเนี่ยได้ใบโฉนดทุกคนแล้วคนที่เขาทำไอ้คนที่ไม่มีโฉนดถึงไม่มีใบคุ้มครองสิทธิ์นั่นแหละ จะมาทำเรื่องอยากจะได้ทีหลังมันไม่ได้แล้วมันผ่านไปแล้วนึกออกไหมนี่คือความหมายที่ให้เห็นภาพชัดเจนว่านี่คือ รายละเอียดที่อยู่หน้างานชัดเจนแต่ถ้าใครเขาไม่ได้อยู่แบบนี้เขาจะไม่รู้หรอกว่างานนี้มันเดินยังไงมันอยู่ลักษณะไหนมันอะไรเขาจะอยู่แบบงงๆตามเขาไป นะ เหมือน เวลาสวดมนต์น่ะเราสวดมนต์ด้วย ตั้งใจ ใจสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ไอ้สวดมนต์แบบ เสียงนกเสียงกาน่ะสวดเพื่อไอ้ฉันสวดมนต์แล้วฉันได้ทำแล้วฉันก็ทำเหมือนเพื่อนทำนั่นแหละ มันแตกต่างกันนะอันนี้ก็เหมือนกันคนนั้นก็มีเงินบุญคนนั้นก็เงินบุญฉันก็เข้ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้เยอะแยะแต่กลุ่มของคุณชัดแค่ไหนอันนี้อยากฝากทุกคน นะคะ เชิญทุกคนค่ะถ้าใครจะมีอะไรถามค่ะเชิญค่ะ มีไหมคะอันนี้เล่าให้ฟังข้อมูลคร่าวๆ ล่าสุดนะคะ
เออ ค่ะตารางที่ส่งให้ในห้องของท่าแซะค่ะหรือว่าห้องชุมพรนะถูกไหม คะ ที่
หนูยังไม่ได้ดูอะค่ะแต่ว่าเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงค่ะแต่ก็โอเคอยู่ที่ว่าเมื่อวานนี้ไอ้ที่ ใบคุ้มครองเงินนี่คือหนูส่งไปแล้วแต่ไอ้ตารางยอดนี่หนูยังไม่ได้ส่งไงหนูรอว่าวันนี้หรือยังช้าก็คือพรุ่งนี้ที่แต่ละคนต้องรับผิดชอบที่จะส่งยอด ให้คนไปเลยคุณไม่ต้องมาแจกแจงว่า กสิกรฉันเท่านี้เยียวยาฉันเท่านี้อะไรเงี้ยคือคุณรวมให้พี่เขาไปเลยว่า พิมพ์ว่า รับตรงของหนูสมมุติ รัตนาพรรับตรงหนูกี่ล้านดับกับเงินพิเศษบวกแล้วที่เขาแจ้งให้ดูอ่ะบวกแล้วเท่านี้ก็พิมพ์ไปว่า รับตรง นะกรุงเทพคำว่ารับตรงเรารู้แล้วกรุงเทพ ของหนูกี่ล้านแล้วก็ดับเราก็รู้แล้วกี่ล้านพิมพ์แค่ตรงเนี้ยของเรา แต่ละคนนะพิมพ์ไปในกลุ่มแล้วคนที่เขารับผิดชอบที่เขาจะได้นี่เขาได้ไปพิมพ์ชื่อนามสกุลเพราะเราส่งไอ้นี่ไปแล้วหมายเลขอะไรของเราก็ส่งไปแล้วธนาคารอะไรทุกอย่างเบอร์โทรศัพท์เราก็ส่งแล้วพี่เขาก็พิมพ์ให้คร่าวๆแล้วมันมีประวัติเก่าอยู่ทีนี้เราเอาตัวเลขล่าสุดเนี่ยแต่ละคนเนี่ยที่ยอดเนี่ย แล้วก็รวมให้ด้วยนะคะรวมสมมุติว่ายอดทั้งหมด กี่คนน่ะชุมพรท่าแซะประทิวเนี่ยรวมแล้ว ยอดรับตรงเท่านี้รวมให้หนูว่าอ๋อยอดเบ็ดเสร็จ กี่ร้อยกี่พัน ล้านว่างี้เท่านี้แล้วก็ยอดดับรวมแล้วเบ็ดเสร็จเท่านี้ เพราะว่ายอดเงินพิเศษนี่คือเป็นหนูควักจ่ายเองไม่ใช่ยอดจากเขาไง เราต้องรวมยอดว่าสรุปแล้วยอดรับตรงกับยอดดับเนี่ยมันเท่าไหร่ เพราะเราต้องส่งให้เขาใช่ไหมคะจะได้รู้ว่า มันไม่ขาดเพราะเงินตรงนี้มันต้องตรงกัน เขา กับหนูต้องตรงกันมันจะขาดบาทไม่ได้5 บาทก็ไม่ได้ตัวเลขมันต้องตรงกันอย่างเงี้ยค่ะ นึกออกไหมคะ ค่ะ เชิญค่ะใครจะมีอะไรจะถามค่ะเชิญค่ะ พอเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพอว่าพี่เขาส่งมาแล้วหนูค่อยเอาส่งให้พี่มาลี อย่างน้อยก็พรุ่งนี้ก็ยังทันวันนี้วันเสาร์วันศุกร์พรุ่งนี้วันเสาร์ค่ะ แต่ว่าแต่ละคนก็ส่งข้อมูลเพราะว่าข้อมูลเก่าก็มีแต่รวมยอดแต่ละคนน่ะที่เขาแจ้งว่าอันนี้ของคุณเยียวยาคนนี้ได้เท่านี้อันนี้ เงินหารที่ว่าแต่ละกลุ่ม10 ล้านได้เท่านี้แต่ละกลุ่มอีก25 ล้านคุณได้เท่านี้แต่ละคน คุณก็มาบวกกันแล้วก็ดับของคุณเท่านี้คุณก็จะรู้ยอดคุณอยู่ นะคะประมาณนั้น พิมพ์ไม่ต้องพิมพ์อะไรเยอะพิมพ์ว่า รับตรง กี่ล้าน ดับคุณกี่ล้านคุณก็พิมพ์ไปในกลุ่มแล้วหนูจะดูเองว่าตัวเลขของแต่ละคนน่ะ คุณขาดคุณเกินน่ะยอดมันอยู่กับหนูอยู่แล้วยอดเก่าอ่ะหนูจะรู้เองเลยว่าใครผิดใครถูกอ่ะ ค่ะ หรือใครบอกเกิน ค่ะ เนาะ โอเคพอโอเคไหมคะ เข้าใจไหมเอ่ยถ้าใครไม่เข้าใจถามค่ะ
ขออนุญาตค่ะ พี่หนูนาขออนุญาตค่ะ เพราะว่าอันนี้
เชิญค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ
ของท่าแซกับของชุมพรนี่ต้องลงหมายเลขบัตรหรือว่าโทรศัพท์อะไรไหม หรือว่าเอาแต่ชื่ออย่างเดียว
ต้องลงเหมือนกันค่ะเหมือนของป้าทิวทุกอย่างเลยเป็นแบบแผ่นเดียวกันได้ก็ยิ่งดีถ้าแผ่นเดียวได้ยิ่งดีค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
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 เพราะว่า <laughs> อันนี้ของ ต้องส่งมาให้หนูหมดเลย
เดี๋ยวพอเขาทำส่งมาปุ๊บว่าอ๋อของท่าแซะเขาเท่านี้มีกี่คนชุมพรเท่านี้และหนูค่อยส่งให้พี่มาลีอะค่ะพี่มาลีส่งให้หนูพรุ่งนี้
จ้ะหนูจะทำแยกเป็นชุดนะ แยกเป็นชุดแบบเหมือนของปะทิวเนี่ย
ค่ะ ค่ะได้ค่ะได้ค่ะทำมา3 ใบก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคจ้าจ้าสวัสดีจ้า
ขออนุญาตครับขออนุญาต
ค่ะเชิญค่ะ
พอดีเข้าประชุมเมื่อกี้ <laughs> มา หลังหน่อยก็เลยไม่ทราบว่าความเคลื่อนไหวของโครงการไปยังไงบ้างครับ
ก็จากที่ว่าเรา ที่จริงวันนี้ที่หนูบอกเมื่อวานว่าวันนี้เขาจะเข้าไป เขาเรียกอะไรปรับสมุดแล้วก็แสดงอัตลักษณ์ใช่ไหมคะ
ครับ
ก็ต้องรอนิดนึงเพราะเอกสารอีกขาดอีก20คนนะคะที่ยังตกหล่นอยู่วันนี้ ทำส่งวันนี้ กับพรุ่งนี้ที่ว่าเอกสารต้องกลับมา แล้วก็วันที่16 16 17ถึงจะทราบรายละเอียดอะไรเดี๋ยวเขาจะส่งข่าวอีกทีนึงค่ะ คือหน้างานล่าสุดเหมือนที่หนูเล่ารายละเอียด ให้ฟังอะค่ะการทำใบคุ้มครองการใบคุมเงินอะไรอย่างเงี้ยแต่ค่าใช้จ่าย
ครับ ครับครับ
ไม่มีเคลื่อนไหวว่า ให้กลุ่มหนึ่งกลุ่มใดโฟหรือว่ามีการ ค่าช่วยค่าใช้จ่ายอะค่ะไม่มี เพราะว่าถ้าสายไหนหรือกลุ่มหนึ่งกลุ่มใด
ครับ
ยังมีการไปออกตรงนั้นเขาก็จะถือว่า คือตอนนี้เป็นการดูอะ ว่า หัวสายหรือรหัสมีพฤติกรรมยังไงอะไรอย่างเงี้ยมองดูแล้วเหมือนกับว่าเขากำลังดูพฤติกรรม แบบนั้นอะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
คร่าวๆว่าอะไรยังไงแล้ว มันก็จะมีการ รอเอกสารอะไรช่วงเนี้ยบางคนก็ยังไม่หยุดยังมีการขายอยู่อะเอาง่ายๆยังมีการเก็บนู่นเก็บนี่ก็ เขากำลังดูพฤติกรรมอยู่คร่าวๆประมาณนั้นอะ เพราะว่า เขาแจ้งมาว่าถึงจะ ไม่สามารถตัดรหัสได้แต่เขาก็สามารถบล็อกเงินให้ มีความล่าช้าได้หรืออะไรอย่างเงี้ยชะลอได้ ถึงคุณเป็นเจ้าของรหัสอะอะไรอย่างเงี้ยทำนองนั้นอะถ้าทำผิดกฎอย่างเงี้ย ค่ะ ที่เขาแจ้งมาประมาณนี้
ครับขอบคุณมากครับผม
ข้อมูลคร่าวๆ ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ เดี๋ยวอ่านให้ฟังนิด อีกซ้ำนะคะว่า แจ้งข่าววันนี้นะคะมีก็รอการประกาศของกระทรวงเกี่ยวกับการเงินในหมวดราชการลับในส่วน โดยรายละเอียดจะมีดังนี้ก็คือมีเงินในหมวด <coughs> งานราชการลับแนวทางการปฏิบัติของทุกรหัสทางการเงินและปฏิบัติในการเข้าธนาคารแต่ละรหัส วันเข้ายืนยันตัวตนของรหัสโครงการรหัสการเงินที่มีการส่วนเกี่ยวข้องและการกระจายเงินของแต่ละรหัสการเงิน ให้ทุกท่านเข้าใจในการปฏิบัติเกี่ยวกับการใช้เงินดังกล่าวเพื่อทุกคนได้ใช้เงินอย่างปลอดภัยควบคุม กับกฎหมายไทยที่กำลังจะมีผลบังคับใช้ในการประกาศการใช้เงินอีกมากมายแจ้งให้ทราบโดยทั่วกัน ค่ะ คือว่าเมื่อเช้านี้ที่เขาส่งข้อมูลคร่าวๆมา แล้วก็